นี
สวัสดี่ค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Beauty Focus ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ Beauty Focus ค่ะ
ทางช่องนี้นะคะแชร์ทีวีของเรานั่นเองนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ
อืม
เที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ส่วนช่องทางการรับชมก็เหมือนเดิมค่ะ เปิดมาที่ช่องแชร์ทีวีของเราค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ให้กันไม่มีวันหมดนะคะ ทางพี
อ่า
เอส ไอ จานดำช่อง เจ็ดสิบสอง จานดำโอเค จานเหลืองดีทีวีช่อง ยี่สิบหก ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
จานมิกโฟนะคะ ช่อง ยี่สิบเก้า ไดนาแซท หนึ่งร้อยสิบสอง และน้องใหม่ล่าสุดเลยกับกล่อง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม แซด ค่ะ ช่อง สองสองหนึ่ง ก็จะเจอกับเราแบบนี้ทุกวัน
ใช่แล้วค่ะ และ เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะเช่นเดิมนะคะ
ค่ะ
สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกค่ะก็พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็
อืม แสดงความคิดเห็นกันได้
โฟนอินได้ด้วยเนาะ
phone in ได้เหมือนกัน แล้วนอกจาก
ค่ะ
phone in เนี่ยมันมีการชิงโชคด้วยไงที่จะต้องเล่นกันสนุกๆนะคะ และอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งได้ไหมน้องขอฝากเลยสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ กับกิจกรรมจากเขาช่องที่เขาจัดขึ้นค่ะ กับกิจกรรมที่ชื่อว่าเขาช่องคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทยนะคะ โดยเอาโชคชั้นแรกเลยละกันสำหรับคนที่ดื่มกาแฟแล้วอย่าทิ้งซองใหญ่เลยนะคะ ด้านภาษาไทย เขียนชื่อที่อยู่ด้วยลายมือของคุณเองค่ะ ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ปนฝรามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งนะคะ ลายมือของคุณเองเท่านั้น ส่วนซองสติ๊กเล็กๆทานแล้วก็ทิ้งไปซะ เก็บแต่ซองใหญ่ด้านภาษาไทยส่งมาดีกว่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไม่ทันพี่สากันนะคะ
เออเลิศไม่ต้องพูดอะไรเลย
อืม ไม่ต้องพูดเลยเลยนะคะ เพราะพี่สาเส้นเสียงอักเสบน่าสงสารมากคุณผู้ชมใช่ไหม
เลิศน่ารักมากนะคะใครจะเอาไปรักษาไหมคะ
แล้วก็ยังมี ฟรีป่ะพี่สา
เออ หารักษาฟรีเออข้าวสามมื้อพอ
รักษาฟรีคือเอา ตัวพี่สา
เออ
เออทานข้าวสามมื้อแล้วก็บวกค่ารักษาด้วยยังง่าย
อ้าวกาแฟเขาช่องของเรานะคะนอกจากที่คุณจะส่งโชคอย่างนั้นแล้วนะ
ค่ะ
ในรายการของเรานะคะ
อืม
ก็มีโชคชั้นที่สองอยู่เช่นกัน อืม
ค่ะ
โชคชั้นที่สองของเรายังไงนะคะ
นี่ยังไงที่พี่สาบอกเบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวย้ำเบอร์กันอีกรอบเลยที่
ค่ะ
ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์แปดแปด แค่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ ดูรายการของเราแล้วโทรเข้ามาเป็นสายแรก ย้ำว่าต้องเป็นสายแรกเท่านั้นนะคะ แล้วก็พูดสโลแกนถูกว่าเขาช่องคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทย คุณก็จะได้รับ gift set ผลิตภัณฑ์กาแฟจากเขาช่องค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพลาดไม่ได้เป็นสายแรกก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่
อืม
เพราะว่าถ้าวันศุกร์เรามีข้อมูลออกมาแล้ว คุณเป็นคนที่โทรหาเราบ่อยที่สุดเยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ
รักเรามากที่สุดเลย คุณก็จะได้รับ gift set ผลิตภัณฑ์ชุดใหญ่จากเขาช่องส่งตรงให้คุณถึงบ้านอีกเช่นกัน
อืม แก้วพี่บี้ด้วยนะจ๊ะ
มีแก้วพี่บี้มีลายเซ็นพี่บี้ด้วยโอ้
นี่นะเอาล่ะวันนี้นะคะ สาระในรายการของเรานะคะ มีอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ามีหลายคนนะคะ
ค่ะ
กระซุบกระซิบมานะ ตาม Instagram บ้าง Facebook บ้างอะไรอย่างนี้ว่า
กระซิบกระซิบอ่าส่องมา
อยากแต่งหน้าอยากแก้ไข
อยากปรับอยากเปลี่ยน
แต่ไม่อยากศัลยกรรม
แล้วก็ไม่อยากไปเกิดใหม่
เออถูกไม่อยากจะอย่างนั้นไม่อยากจะตัดคออะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ
คืออยากเปลี่ยนในชาตินี้ เออค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็เลยบอกว่าเรามีศาสตร์ชั้นสูงเลยเป็นการแก้ไขรูปหน้า
พูดซะน้องตื่นเต้นเลยนะ จะได้เปลี่ยนก็ไม่ต้องไปเกิดใหม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องไปผ่าตัด
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องไปตัดคอ
วันนี้เราเอามาให้แล้วนะคะ
อืม
แก้ไขรูปหน้าเขาบอกว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงเลยของ Makeup Artist นะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีนะคะ
นี่
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาโดยเฉพาะ
นี่
มาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับนะคะ คุณเคนเควิน Makeup Artist ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เคน
แหมให้คุณเคนเควินเขา
แนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าเป็นใคร
แนะนำตัวแบบเต็มๆกันก่อนดีกว่า
อ่าก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็จะเป็น Make Up Artist
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจารย์สอนวิชาศิลปะการแต่งหน้า
ค่ะ
แล้วก็เป็นสถาบันเปิดใหม่ทางด้านของเอ่อ
อืม
Makeup Art Academy by Bangkok Polytechnic College เราจะเป็น
อืม ว้าว
เราจะเป็นสถาบันแห่งของรัฐแห่งแรกที่เปิดด้านนี้เลยแบบเต็มรูปแบบตั้งแต่เรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับจนถึงพื้นฐานไปจนถึง
แห่งแรก ค่ะ
Special Effect
โอ้
อ่าแล้วก็
มีลูกศิษย์เยอะยังคะ
อุ้ยรู้สึกตอนนี้เยอะแยะเลยครับตอนนี้โทรกันมาแบบว่าเออจะสมัครเรียนค่อนข้างเยอะ
ตายละ มีที่ว่างให้หนูบ้างไหม
ไม
สำหรับคุณสาวผมให้เป็นพิเศษเลยครับ
่ มีพิเศษ
ให้ให้เป็นพิเศษคือให้อะไรคะ
ให้เป็นอะไร ให้เป็นอะไร ให้เป็นอะไรเป็นพิเศษ
เข้าเข้านั่งเรียนในฐานะแบบนักเรียน
คือให้อะไร
วี ไอ พี ของเรา
อ๋อ
นี
เลยครับผ่ม
ตัวต่อตัวเลยด้านเอฟเฟกต์นะคะ
ใช่ครับ
เอฟเฟกต์
แต่งแต่งหน้าอะไรดีอะ
แต่งหน้าอะไรดีเออแต่งเอฟเฟกต์ดีไหม
โดย
อ่า
แต่งเองเลย
ใช่โดยโดยตัวผมเองแล้วเนี่ยผมจะจบ
ค่ะ
makeup มาจากประเทศอังกฤษ
อ๋
อืม
นะครับจากฝั่งของตะวันตกเลย
อ
แล้วทีนี้เราก็จะใช้ศาสตร์ที่เป็นของทางด้านตะวันตกก็โดยโดยส่วนตัวแล้วตอนสมัยเรียน
ค่ะ
ว้าว
ที่อังกฤษเองเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ได้ฝึกงานที่ London Fashion Week
อืม
ว้าว
อ่าศาสตร์กับผมก็จะเชี่ยวชาญทางด้านแฟชั่นแล้วก็พวก still photo ทั้งหมด
ค่ะ
เป็นไงล่ะ
อ่า
อืม
เราก็เลยจะต้องใช้ตัวเนี้ย
เหมาะไหมล่ะวันเนี้ย
เป็นไงล่ะ
พอแต่งหน้าออกมาก็
สามารถ เปลี่ยน
ตึง ตึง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 
อ๋อจะเข้าไปถึงวิญญาณเข้าไปเลยแบบนั้นเลย
ตึงตึงเออให้มันได้เป็นนางบ่งนางแบบอะไรอย่างนี้
เข้าไปเองแต่งปุ๊บเสร็จเราจะเป็นอย่างนั้นได้เลย
ถูก
เอาสาระกันบ้างดีกว่า
อ่ะสาระสาระ
อาจารย์คะในเรื่องของการแต่งหน้าหรือว่าการแก้ไขเนี่ย
เนี่ยครับ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันยากมากไหมคะ
ไม่ยากหรอกครับ เราใช้แค่หลักของอ่าศิลป์ศิลปะ หลักศิลปะก็จะมีหลักของแสงเงา
อืม
เหมือนเวลาเราดูรูปทรงอันนึงมันก็ต้องมีแสงเข้าส่วนหนึ่งก็ต้องมีมุมที่มืด
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้หลักของศิลป์ตัวเนี้ยมาอ่าตาของคนเราเนี่ยผมก่อนอื่นผมพูดถึงตาคนเรา ตาคนเราเวลามองอะไรปุ๊บมันจะจับที่ที่สว่างก่อน
ค่ะ อ๋
ว้าวอ่ะ
ใช่ไหมครับ
อ
มันจะจับที่ที่สว่าง
ทำไมหนูจับแต่ที่มืดล่ะ
ทำไมอ่ะพี่สาหน้ามืดหรือเปล่า ไม่ได้ทานข้าว
สงสัยเราจะหน้ามืดใช่
เออ
เออ
เราจะจับที่สว่างและไอ้ที่ที่มันมืดเนี่ยมันจะถูกพรางตา
ค่ะ
อื
อ
มันก็
ื
ม
เราใช้หลักตัวนี้แหละในการมาทำเหมือนกับว่าประหนึ่งเปรียบเทียบกับการทำศัลยกรรมให้รูปหน้า
ม ค่ะ
ค่ะ
เราจะได้รูปขึ้น
อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือหลักของรูปทรง รูปทรงที่เราจะมาใช้เช่นโครงสร้างใบหน้ามนุษย์เนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ
อ่า
มี curve มีอะไรของมันอย่างตรงร่องแก้มอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้ก็จะมีกระดูกบนแก้มหรือ cheekbone อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ
ต้องมีร่องแก้มต้องมี jawline ตรงนี้อย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้เนี่ยรูปทรงมนุษย์มันต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อื
อ่าของเขาเรียกว่า
ม
surface anatomy
ค่ะค่ะ
เฟสค่ะ
เราก็จะใช้หลักของตัวเนี้ยมาใช้ในเรื่องของอ่าศิลปะการแต่งหน้า
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งก็คือหลักของสี
สี
อ๋อสีนี่สำคัญเลยสำคัญ
อ่า สำคัญครับสีบอก
อืม
มาก
อารมณ์มากๆเลยอย่างเขาเรียกว่าหลักของทางจิตวิทยาที่ให้เขาเรียกว่าอะไรอะหลักทางจิตวิทยาของสี
ค่ะ ค่ะ
สีหนึ่งจะให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งอ่าแล้วก็เรื่องของเส้น
อืม
เส้น
สังเกตไหมครับเส้นที่อยู่บน
พวกลายต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่อย่างคิ้วเนี่ยเราพูดง่ายๆเลย
เออต่างกันนะ
เส้นตรงเนี้ย
บางทีก็ดูดุบางทีก็ดูห่วาน
ใช เขาบอกว่า
เออไม่ได้นั้นมันต้องแล้วแต่คนด้วยนะคะ
ใช่ผมจะเปรียบเทียบเสมอเลยว่าอ่าคิ้วเนี่ยเหมือนมงกุฎ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามันมีมงกุฎของ
อ๋อ
queen มงกุฎของ
ค่ะ
king ใช่ไหมครับถ้าสมมติเราแต่งหน้าผู้หญิงแล้วเอามงกุฎของ king ไปใส่
เออเอาไปใส่
มันก็แข็ง
มันก็แข็งเนาะ
ใช่
อ่าเราอยากแต่งหน้าให้สวยงามเราก็ต้องเอามงกุฎของ
อืม
ควีนไปใส่
queen ไปใส่
แล้วตอนนี้ดิฉันมงกุฎอะไรอยู่เนี่ย
ก็เป็นผู้หญิงยุคใหม่
งงดิฉัน ดิฉันมงกุฎดอกส้มนะเนี่ย
เป็นยุคใหม่ เป็นผู้หญิงที่ผมสั้นไงเปรี้ยว active นะคะ
เออ
แต่ก็แต่ง
เออ
เออ
หน้าไง
แต่ว่าเราอยากรู้
สวยและงาม
รูปหน้าของคนเอเชียเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยม
เออ ใช่
ครับ
ใช่ไหมรูปหน้าส่วนใหญ่
แบบแต่บางคนเนี่ยก็บอกว่าฉันอยากได้รูปหน้าไข่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ
จริงๆเราอยากถามดีกืว่าว่า
ม
รูปหน้าแบบไหนแต่งยากสุด
ค่ะ อืม ยากสุดเป็นงานยากงานช้าง
รูปหน้าแบบไหนถ้าถามผมใช่ไหมถ้าผมบอกผมก็ไม่ยากสักหน้าหนึ่งอ่า
ค่ะ อ่า
นี่เป็นไง
แต่ถ้า
ส่วนรวม
ถ้าถ้าหน้าไอดอลของคนไทยเลยเนี่ยคนไทยจะติดคำว่าหน้ารูปไข่
ค่ะ อู้หน้ารูปไข่หน้า
ใช
ถูก
่
เรียว หน้าว
หน้าเป็นอัมพัชีราภาอย่าง
เขาบอก ใช
วีเช่
นี้อืม
ปอืม
แต่ปัจจุบันนี้สังเกตไหมครับหน้าจะต้องวีอย่างนี้แล้วก็เหลี่ยมออกมาอย่างนี้อ่าแล้วก็ curve ต้องชัดเจนเห็น
อ๋อ
อื
ไหมครับเทรนด์มันจะเปลี่ยน
อ่าค่ะ
ม
ไปฉะนั้นมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามเขาเรียกว่า
ค่ะ
taste
เออ
รสนิยม
แต่ว่าดาราไม่
รสนิยม
แฟชั่น
ค่อยจะใช้สีกันนะไม่ใช้เข็ม
ใช้เข็ม ใช้เข็มใช้มีด
เขียว
ใช้เข็มใช้มีดพอจบ
ไม่
เออแต่อย่างนี้เราไม่ต้อง
เดี๋ยว
ไม่ได้
เจ็บตัวเหมือนกัน
วันนี้คุณเคน
ไม่ต้อง
ใช่ไหมคะ
มาไม่มีเข็มไม่มีมีด
ก็ไม่ต้อง
โอ้
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
หนูเป็นคนแบบว่าประหยัดมัธยัสถ์เงี้ยไม่ชอบแบบเสียเงินเยอะอ่ะขอ
ผม
เออ
วันนี้ผม
เป็นเฉดสีละกัน
ผมจะมีแต่แปรงมาเป็นมีดอ่
นี่โหอุปกรณ์
อ๋อ
อ่
า
เอาวันนี้นะเราไม่คุยกับนางแบบของเราไม่ได้นะอ่ะ
า ไม่ได้นี่นางแบบของเราทักทายกันหน่อย
นางแบบของเราเดี๋ยวเราจะมาดู รูปทรงหน้าตาก่อนอนาโตมีทั้งหมด
ว่า เอออะไร
อ่
นะคะ
เป็นยัง
า
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไงคะ
เรามาดูนะครับรูปรูปหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นรูปเพชรใช่ไหมครับตรงนี้อ่ะ
ฮะลูกเพชร
ถูกหน้ารูปเพชร
เพชร
นี่ราคาสูงนะเนี่ย
งง
ราคาสูงกว่าเรา
<laughs> หน้าสูง
เพราะเราไม่ได้เป็นเพชร
ดูนะครับตรงนี้จะขมับจะเข้าสังเกตเพชรมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋
ครับ
อ๋อก็คือข้างบนกว้าง
อ
ไม่ไม่ไม่ฮะมัน
ค่ะ
หรือไงคะ
เป็นอย่างนี้
อืม
อย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้
อืม ก็คือช่วงนี้
แคบ
นี่หน้าผากใช่ไหมครับ
แคบช่วงแรกแคบอ่า
แคบมาแล้วมากว้าง
เนี่ยเนี่ยฟืบแล้วก็กว้างตรงโหนกตรงนี้แล้วก็ลงฟึบ
ค่ะ แล้วก็ลงอ๋อลงมาเลยอืม
อืม
ถูก
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขเราจะต้องแก้ไขเป็น
เราต้องแก้ไข
รูปทรงแบบไหน
อ่าเราแก้ไขตอนนี้เรากำลังจะอิงหน้าแบบไหนเราจะอิงแบบหน้ารูปไข่เราก็จะต้อง
เออเรากำลังตอนนี้เลย
ตัด
ค่ะ
เราก็ตัดเลยสมมติเราเราจะอิงแบบ
ตัด
oval face เนี่ยหรือหน้ารูปไข่เนี่ยเราก็หน้ารูปไข่ไปแปะ
ค่ะ เอาไว้แปะ
ฮะ
แปะเลยครับเราจินตนาการเลยแล้วส่วนไหนถ้าเป็นแพทย์เนี่ยถ้าเป็นหมอทางศัลยแพทย์ก็จะต้องตัด
แปะยังไงไอตอนแปะเนี่ยตอนจินตนาการ ค่ะ ตัดเฉือน
ค่ะ
อ่าเฉือนแต่เราใช้เงาทำ
ฉีด
อ๋
เราใช้เงา
ใช้เงาหรือใช้การ
อ
contour แล้วก็ sculpting อ่า
ค่ะ
sculpting sculpting ถ้าศัพท์
สเกลติ้งคืออะไรคะ
sculpting จริงศัพท์มันเดิมไปถึงการปั้นการแต่ง
ว่า ปั้น
แต่ตอนนี้มันเป็นหน้ามนุษย์เราไปไปปั้นตบมันไม่ได้เราก็
อ๋อ ค่ะค่ะ
อ่า
จะใช้แสงพรางให้มันปั้นเป็นรูปทรงมากขึ้น
อ๋อก็คือการการแก้ไข้รูปทรงเนี่ยก็คือใช้แสงและเงา
โอ
ถูกครับใช้แสงและเงาเราจะใช้ลองพื้นแล้วเนี่ยฮะอย่างสมมติว่าตรงคน
อ๋อโอเค
อ่ะมาส่วน
ไทยเนี่ยเขาจะบอกอย่าง jawline อย่างเงี้ยตรงนี้เขาเรียกว่า jawbone ใช่ไหมครับ jawbone หรือกระดูกกราม
ค่ะ
ตรงเนี้ยนะคะซึ่งที่หนูไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ตรงนี้ก็
ไม่มี ไม่มีอะ
อ๋อ
มันจะย้อยเป็นบูลด็อกอะ
ย้อยอะไม่มี
แล้ว ที่สำคัญ
เราต้องดึงขึ้นไปนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอ jawline ตรงนี้เนี่ย
แต่คนนี้ก็สวยนะ
เราเราก็ต้องดึง
ค่ะ
jawline ตรงนี้ก็เหมือนเวลาผมบอกสมมติผมบอกคุณสาเนี่ยเดี๋ยวบอกว่า
ค่ะ
อ่า
ให้วาดรูปหน้ามาหนึ่งรูปอ่าคุณสาจะต้อง
อืม
อืม
วาดอะไรก่อนใช่ไหมครับ
หนูก็วาดหน้าก่อน
ค่ะ
ถูก ฉะนั้นเหมือนกันเราก็ต้องวาด contour กรอบหน้าขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เราก็ต้องทำการเนี่ย ตรงนี้ทุกคนผู้หญิงทุกคนจะเกลียดมากเลย
เอาหน่อย
เหนียงถูก
เหนียง
เหนียง
ต้อง แต่ผมจะ
อีไม่ชอบเลยใครมาช้อนกล้องอยู่ใต้คางโกรธมาก
<laughs> แต่ต่อไป แล้ววันนี้คุณสาจะได้ดูเทคนิคว่าวิธีลบเหนียงโดยการ
เออ
ค่ะ
อ่าเทคนิคการ makeup เนี่ยทำยังไงอ่
โอ้
เลิศลบเหนีย
เอามันออก
า
ง
ไปอะไรที่ไม่
ลบเหนียง
อ่ะ
ต้องการ
วันหลังก็ไม่ต้องคุยอย่างนี้แล้วอืมอะไรของเธอให้เหนียงมันหายไป
<laughs> ไม่
ไว้นะคะ
อย่างนี้นะคะ
ไม่ไม่
ถ้าปล่อยปุ๊บนี่ไม่ได้เลย
เออนะคะอ่ะวัน
จะอะไรครับ
อ่ะ
นี้วันนี้เราจะแก้ในเรื่องของ
อ่า
อะไรบ้างอ่าบนนางแบบของเรา
ตอนนี้ก็คือ ตรงนี้ shape ตรง sculpting บริเวณ cheek under cheekbone ตรงนี้เขาได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
เขาได้อยู่แล้วไม่ต้อง ตรงนี้มันเยอะอ่ะถ้าเป็นฝรั่งชอบไม่ต้อง
โอ้
เนี่ยตรงเนี้ย
ตบหรอก
ชอบใช่
เหมือนนางแบบเลยเวลาเดิน
โอ้ย
ไม่จริง
ถูก
รันเวย์อะ
ไม่จริงๆแล้วหน้าเขาอะหน้านางแบบของเราเนี่ย
นางแบบ
ใช่
ฝรั่งชอบเลยนะหน้าแบบนี้
ถูกครับถูกคือหน้าของเขา
อืม
นะคะ
นี่ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดแล้วแต่
อืม
ใช่
ถ้าสมมติว่าเราต้องการบอกโอ้คนไทยเราต้องหน้ารูปไข่ตรงนี้ไม่เอาส่วน
ค่ะ
เราขายตรงไม่เอา
เกิน เราก็จะต้องค่อยๆ โดยการ light เป็นเงาออกมา
ค่ะ
แล้วก็ต้องไล่แบบอย่างนี้เลยครับ ทุกมิติ
โอ้
ขึ้นลงไปข้าง
โอ้โห
ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
เราไม่สาเราไม่สามารถทำเองได้แน่นอนเตรียมตัวเลย
เดี๋ยวเราเตรียม เราเตรียมตัวเลยดีกว่านะคะ
อืม
อีฟรู้ไหมว่าพี่คนนี้มายืนทำอะไร
ว่า นั่นสิจะถามอยู่
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอค่ะ
คุณพี่เอของเรา
พี่เอสวัสดีค่ะพี่เอมาทำอะไร
คุณพี่เอมาเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้
ในการหยิบของค่ะ
อืมนี่ค่ะผู้ช่วยยังดูอลังการขนาดนี้
เลิศ แบบว่าจัดเต็มมากเลิศมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองรองพื้นก่อนไหมคะ
อืม ไฮโซจริงยอม เรา
เดี๋ยวเรา
หรือเราจะทำ
จะเริ่มจากอะไร
จะต้องมา
อะไรก่อน
กันก่อน
ปรับ skin tone ก่อนอ่
อ๋อปรับ skin tone
ปรับ
า
ก่อน ปรับสี
สังเกต
นี
ก่อน
ปรั่ บสีก่อนตอนแรกเราเราตอนนี้เทรนด์ปัจจุบันนี้หน้าต้องชุ่มฉ่ำ
เอาอย่างนี้
อ๋อ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราแบบไปนั่งทำใจรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เคนเนี่ยให้คุณเคนนะคะ ลองแต่งเดี๋ยวเราช่วงหน้ากลับมาดูกันว่าแต่งแบบไหน
อ่ะแล้วเราก็มาทวนเนาะว่าอะไรลงไปแล้วบ้าง
เพราะว่าแค่ฟังเทคนิคน้องเริ่มเวียนหัวแล้วน้องขอไปจูนแป๊บนึง
เริ่มเวียนหัวใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
ใช่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเบรกกันสักพักเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ไหมไปจูนแป๊บนึง ค่ะ
เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะในช่วงที่สองนะคะของรายการ
นี่ ค่ะ
Beauty Focus นะคะ ตอนนี้นะคะคุณอยู่กับเรานะคะในเรื่องของการแก้ไขรูปหน้า
อืม
โดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมอ่า
อื
ไม่ต้องเฉือนไม่ต้องฉีด
ม
ไม่ต้องผ่าอะไรทั้งนั้นค่ะ
ใช่แล้วไม่ต้องเจ็บตัวเลย แต่ว่าคุณแค่มีอาวุธคู่กายนะคะ คือพวกภูกัน แล้วก็ความรู้ที่เราจะให้คุณนี่แหละค่ะนี
อืม อ่าแล้วก็เมคอัพนะ
อ่
่
คะ
า
อ่ะเมื่อกี้นะคะเราเอ่อสาได้ไปแอบเห็นนะว่า
นี่อุปกรณ์
คุณเคนนะคะรองในเรื่องของเอ่อพวก
นี่
เป็นมอยเจอไรเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งปรับ
อ่ะอย่างตัวนี้
อ่า
ด้วยสีสันของเขานี่
สี คือเดี๋ยวเดี๋ยวขออธิบายสั้นๆ แล้วกันเนาะว่าให้ให้คุณเคนอธิบายสั้นๆว่า
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ละสีเนี่ยใช้อะไรบ้าง
อ่าเอาแบบสั้นๆเลยนะเพราะว่าถ้ายาวนี่คงวันนี้วันหนึ่งแน่เลย
สั้นๆเลย อ่ะฟ้า ใช่ฟ้าค่ะ
ไอ้ตัวนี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 ้ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ปรับความชุ่มชื้นแล้วก็เหมือนลักษณะ
ค่ะ
อืม
ให้อ่าเขาเรียกว่าให้ความสว่างบนใบหน้าอ่าตัวนี้
อ่า
อ่าไลท์ขึ้น
ไม่เป็นไรเท่าไหร่แต่ที่สำคัญที่สุดคือสองตัวนี้ซึ่ง
ค่ะ
อ่า
เราจะไปเห็นที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางทั่วไป
นี่นะ ค่ะ
ค่ะ
เลย
มีหลายสีเลย
หลายหลายหลายยี่ห้อเลยแล้วเราจะ
เลย ค่ะ
ค่ะ
มีใช้ไม่ถูกสีเขียวหนูทาหน้าแล้วมันจะเขียวไหม
เออแล้วอย่างสีเขียวช่วยด้านไหนเออ
อ๋อใช่ สีเขียวช่วยเรื่องอะไร
งงใช่ไหม
ค่ะ งงค่ะ
อ่าแล้วสีฟ้าไอ้ยสีไม่ใช่สีม่วงโอ้โห
เออพวกสีเขียวสีม่วงอย่างนี้ คือแบบนะโหดมากเอ
สีม่วงใช้
ถ้าไม่รู้หนูนึกว่าวาดรูปนะสีน้ำมันอะ
สีคืออะไร วาดรูปเป็นศิลปะหรือเปล่า
ใช่ ทีนี้มันจะมีวงล้อสี
เออ
ผมอธิบายสั้นๆ
ค่ะ
วงล้อสีมันจะอาศัยหลัก contrast ของสีอย่าง
อ่าค่ะ
ค่ะ
สมมติรอยแดงพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยรอยแดงๆพวก
อ่า
พวกรอยแดง
เนี้ยทั้งหมดเลย มันจะช่วยลบ
อ๋อลบรอยแดงออก
มันช่วยลดลดสีแดงออกหมดเลยใช่ครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
อืม
แดงพวกจ้ำๆบางคนก็เป็นรอยเลเซอร์
อ
ค่ะรอยเลเซอร์
อ่าบางคืนก็
ม
รอยสิว
รอยแพ้อะไรพวกนี้ครับ
อืมอืมสีเขียวช่วยได้อ่ะสีม่วง
ส่วนสีนี้สีนี้สีนี้คือให้ความสว่างอืมคือหน้าเราจะมี
อืม
อ๋อ
ความรู้สึกว่าสว่างเปล่งประกายออร่าขึ้นมา
ก็คือปรับสภาพผิว
เออ
ถูกครับ
อย่างตรงไหน
อืม
อ่า
บ้างคะที่เราควรเพิ่มความสว่างให้กับหน้า
อันนี้ใช้นิดเดียว แล้วจะบริเวณนี้บริเวณกึ่งกลางใบหน้าพวก
นิดเดียว
ทีโทน
T-zone เป็นหลัก
อ
ไม่ต้องไปเยอะ
ทีทีโทน
ืมโซน
แต่
ทีโซน
<laughs> อันนี้ต้องระวังนะ
เออ ที่โซนเออ
ถ้าใครใต้ตาคล้ำแล้วอยู่ๆไปใช้ก่อนเลยนะครับมัน
อ้าว
ไม่ได้เลยใช่ไหม
จะคล้ำหนักเลยนะเราต้องใช้ศิลปะนะครับอ่
อ๋อ
เออเดี๋ยว
ใช้มั่วๆไม่
า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ได้อีกเหมือนกัน
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้อาจจะที่เรา
ค่ะ และต่อไป
เราก็ลงไปเรียบร้อยหมดละตอนนี้เราก็จะมาลงรองพื้นนี่เทคนิคที่
ค่ะ
นี่
ผมจะให้รองพื้นแป๊บเดียวนะครับ
อืม
เราเรา test สีก่อนฟึบ
คุณเคนคะขอถามหน่อยหลายคนใช้ในการรองพื้นไม่เหมือนกันบางคนใช้
ครับ ครับ
ไม่เหมือนแน่นอน
มือบางคนใช้รองพื้นเอ้ยรองเออพับ
เออ
อ่า
บางคนใช้ภูกันแบบนี้อันอย่างไหนดีสุดคะ
ผมตอบผมตอบได้เลยว่า วิธีไหนที่เราทำแล้วถนัดทำแล้วดีที่ไหนวิธีนั้นดีที่สุดไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้ยเห็นคนอื่นใช้แปรงแล้วเราต้องใช้แปรงแต่
วิธีนั้นก็ดีสุดเออว่าดีที่สุดอ๋อ โปรเห็น
อ่า
แต่
โปรใช้แบบนี้เราใช้บ้าง
ถูกแต่ว่าแต่งหน้าตัวเองเนี่ยใช้มือดีที่สุด
อยากใช้บ้าง